สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงนี้นะครับฝนค่อนข้างที่ว่าจะตกบ่อยนะครับแล้ว ล่าสุดนะครับที่ว่าผมไปถ่ายนะครับก็คือน้ำนะครับน้ำในตามฝายนะครับน้ำค่อนข้างที่ว่าจะมาเยอะแล้วปลานะครับปลาจะมาเยอะมากนะครับและในส่วนวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทำกับดักนะครับไปดักปลานะครับแต่ไม่ได้จะเป็นไปดักปลาใหญ่นะครับอันนี้ก็คือผมจะไปดักเป็นปลาเล็กนะครับโดยการที่ใช้ขวดพลาสติกนะครับวัสดุเหลือใช้เรานี่เองนะครับ ผมจะใช้ขวดพลาสติกนะครับโดยการนำขวดพลาสติกนะครับไปดักพวกปลานะครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องไป ด้วยกันเลยนะครับเพราะว่า ตรงนี้นะครับผมจะไปดักทิ้งไว้อยู่ใน ตัวคลองครับคลองข้าง ข้างบ้านนี่ครับก็คือน้ำมันมาเยอะมากนะครับมาแบบ มาเยอะเลยนะครับมาแบบล้นคลองเลยนะครับแล้วผมจะลองไปดักปลานะครับเพราะว่าผมลองเดินดูแล้วนะครับเหมือนลูกปลานะครับจะเยอะนะครับ ถ้าว่าเป็นได้พวกปลาซิวนะครับค่อนข้างที่ว่าจะดีเลยนะครับนี่นะครับผมก็เลยทำเป็นแบบ เป็นที่ดักปลานะครับจากขวดพลาสติกนะครับนี่ ทำแบบง่ายๆนะครับตรงนี้ผมก็ผูกเป็นเส้นเอ็นไว้นะครับนี่คือเอาไว้ผูกกับ ริมตลิ่งนะครับทำให้เหมือนขวดเขาไม่ลอยไปนะครับนี่ นะครับส่วนวิธีการทำนะครับเดี๋ยวไว้ผมจะมา สอนวิธีการทำคลิปหน้านะครับอาจจะทำไม่ยากนะครับแต่เดี๋ยววันนี้จะลองไปดักดูก่อนนะครับตอนนี้นะครับผมก็ทำไว้เยอะมากนะครับนี่ ทำไว้ ประมาณห้านะครับห้าอันหรือว่าห้าหลังนะครับนี่เลยเดี๋ยววันนี้เราเราจะไป ดักปลากันนะครับส่วนอาหารนะครับอาหารที่ผมใช้นะครับผมก็จะใช้เป็นแบบนี้เลย พวก มีพวกขนมปังพวก ลำนะครับนี่เป็นพวกอาหารตกปลาสูตรสำเร็จนะครับอันนี้ก็คือมีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือผมไปตกปลามานะครับที่ว่าหลายๆวันที่ว่าผมเงียบไปนะครับผมไปตกปลานะครับนี่ก็เป็นพวกอาหารตกปลาที่เหลือนะครับเดี๋ยวผมจะยัดใส่ในนี้ไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปที่คลองกันเลยนะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมก็อันนี้ผมก็เดินมาถึงที่คลองแล้วนะครับอันนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับนี่อุปกรณ์ข้างหลังผมนะครับอยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการนำไปวางเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูเหยื่อนะครับการนำเหยื่อใส่ในขวดพลาสติกนะครับสำหรับการใส่เหยื่อนะครับเราก็นำอาหารนะครับที่ว่าผมเตรียมมาเนี่ยครับปั้นเลยปั้นเป็นลูกเลยนะครับนี่ปั้นให้แข็งๆนะครับแล้วก็ยัดลงไปเลยนะครับ นี่ ยัดลงพอประมาณพอนะฮะ นี่ ก็จะกำ กำให้แน่นๆเลยนะฮะเนี่ย ก็ยัดลงไปเลย ก็ไม่รู้นะครับว่าปลาจะเยอะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะฮะ ผมก็ลองมาดูเหมือนกันนะครับเพราะว่าปกตินะครับจะเคยแต่ว่าปักเบ็ดนะครับยังไม่เคยว่า มาทำอันนี้เลยนะครับอันนี้คือลองดูครั้งแรกเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ฝนตกอยู่นะครับเนี่ยดูในน้ำนะฮะ ก็เลยว่าจะลองมาดักทิ้งไว้ดูนะครับ นี่เลยนะครับปั้นหยอดลงไป วันนี้นะครับผมก็ทำมาทั้งหมด ห้าหลังนะครับนี่ อันนี้แปลกกว่า ใครเพื่อนเลยอันนี้นะครับ อันนี้ม้วนไว้ถ้าอย่างสวยเลย นี่ ก็ยัดลงไปไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวก็ ทำการ เอาลงไปนะครับอันนี้ผมก็ทำได้ทำเป็นแบบนี้เชือกมัดนะครับ นะครับท่านผู้ชมสำหรับวิธีการนะครับผมก็จะ นี่เอาลงมาส่วนเส้นเอ็นนะครับอันนี้ผมใช้เป็นเส้นเอ็นผมก็มัดไว้ ตรงนี้นะครับนี่ มัดเพื่อให้เรามันไม่ได้ไหลไปนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องว่าเต็มขวดมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอให้แบบ ขวด ลอยได้นิดหนึ่งนะครับผมว่าเดี๋ยวเติมน้ำอีกนิดหนึ่งนะฮะ จะจะเป็นทางก้นหรือทางหัว ลอยก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ผมยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่าจะมีลูกปลาหรือเปล่านะครับ ก็ลองใส่ทิ้งไว้นะครับ ผมก็จะทำอย่างนี้นะครับทั้งหมดห้าขวดเลยนะครับผม เราก็ต้องลองดักทิ้งไว้กันดูนะครับผม ครับท่านผู้ชมอันนี้นะครับผมก็ได้ทำการวาง เอาไปดักลง ในคลองไว้หมดแล้วนะครับ ก็อยู่ตามจุดนะครับอยู่ฝั่งนู้น ลูกหนึ่งนะครับอันนี้ก็ผมเอาลงไว้หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้เปล่านะครับ ก็ลองมาดูก่อนนะครับ กับหัวกับหางนะครับนู่นอยู่ตรงนั้นหนึ่งขวดนะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมตั้งแบบเรียงๆกันไปเลยนะครับนี่นะครับแล้วก็ตรงนู้นนะครับ ฝนค่อนข้างที่ว่าจะตก ตลอดตกทั้งวันนะครับ ก็อยู่ตรงนี้อีกขวดหนึ่งนะครับอยู่ตรง บริเวณนั้นนะครับ ก็ทีแรกนะครับผม วันวันก่อนนะครับผมมาปักเบ็ดนะครับมาปักเบ็ดตรงนี้ก็ได้ไปสองสามตัวอยู่นะครับเป็น พวกปลาตะเพียนนะครับพอได้อยู่นะครับก็เลย เดี๋ยวไว้ลองเอาเบ็ดมาปักอีกนะครับ นี่ฝนตก ดูสิครับน้ำขึ้นแบบ ขึ้นเยอะมากนะครับจากที่ว่า ตรงผมเคยไปถ่ายตรงหน้าฝายนะครับตรงหน้าฝายนะครับผมไปลองปลามาวันหนึ่งนะครับ น้ำขึ้นเยอะมากนะครับ ตรงนี้ผมก็เลยทำ หลังคานะครับหลบฝนชั่วคราวไว้ก่อนนะฮะนี่ฮะ ไม่ไหวครับเปียกหมดนะครับเปียกหมดเลยไม่มีที่อยู่นะครับ นี่ นี่ฮะหลังคาใบกล้วยนะครับโห พอได้อยู่นะครับ ครับท่านผู้ชมก็ระหว่างที่ผมได้ เอาเก็บที่ดักปลานะครับผมขึ้นมานะครับผมดักไว้ทั้งหมดห้าหลังนะครับห้าอันหรือห้าขวดนะครับ ก็ติดอยู่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะครับผมใช้เวลาประมาณน่าจะผมอยู่ตรงนี้น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ โหได้ติดสองขวดนะครับหรือสองหลังนะครับเดี๋ยวผมพามาดูเลยนะครับอันนี้ก็คือผมเอาขึ้นมาแล้วนะครับนะครับสำหรับขวดนู้นขวดนู้นไม่ติดนะครับนี่ พอได้อยู่นะครับนี่เลยนะครับโอ้โห ปลาเหมือนปลาตะเพียนน้อยหรือว่าปลา ปลาเกล็ดปลาอะไรสักอย่าง ส่วนส่วนมากแถวบ้านผมจะเป็นพวกปลาอย่างเงี้ยส่วนมากเลยนะครับ โอ้โห ได้นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับกับดักปลา นะครับ นี่เลยผมก็เตรียมกระป๋องมาพร้อมเลยนะครับทีแรกผมก็ใส่เป็นพวก เหยื่อพวกอะไรพวกนี้มานะครับ อันนี้ได้หลายตัวเลยนะครับขวดนี้ อันนู้นผมได้อะไรก็ไม่รู้ลูกออส <laughs> ลูกออสเดี๋ยวอันนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนเดี๋ยวผมเติมอาหารใส่ใหม่เดี๋ยวผมจะ หยอดลงที่ใหม่ดูนะครับโอ้โห อันนี้หลายตัวนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราเอาปลาออกนะครับเดี๋ยวเราเอาปลาออกนะครับ อันนี้น่าจะ สองตัวนะครับที่ผมเห็นนะครับส่วนขวดอื่นนะครับยังไม่ได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับผมก็เอาปลาออกหมดแล้วนะครับผมก็ใช้เท นะครับไม่ได้เอาสวิงมานะครับมาลองน้ำนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับสิบกว่าตัวนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวนะครับนี่ว่าแค่สองขวดนะครับสองขวดแป๊บเดียวนะครับใช้เวลา แป๊บเดียวเองประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวอันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่อาหาร ใส่อาหารแล้วผมก็จะดักไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวไว้เรามาดูกันอีกทีตอนเย็นเลยนะครับ ก็จะมาเก็บอีกนะครับเก็บอีกช่วงตอนเย็นนะครับ เพราะว่าตอนที่ว่าผมเอามา ตอนนั้นนะครับก็ช่วงประมาณบ่ายนะครับอันนี้ก็เริ่มช่วงเย็นแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็ไปทำมาไว้อีกนะนะครับตั้งไว้อยู่ตรงนั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ก็คือหมดชุดนี้นะครับผมจะไม่มาเก็บแล้วนะครับผมจะรอมาเก็บอีกทีตอนเช้าเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเก็บอีกนะครับ ก็ผมได้ ลงไปดูแล้ว นะครับแป๊บหนึ่งนะครับเหมือน มีเข้าอีกนะครับข้างล่างนะครับผมจับไว้ตั้งไว้นะครับผมยังไม่ได้แก้เชือกก็เดี๋ยวผมจะเอาอาหารนะครับไปยัดไว้อีกนะครับพอเอาปลาชุดนั้นออกเดี๋ยวผมก็จะเอาอาหาร ยัดไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะครับทีนี้ก็พรุ่งนี้เช้านะครับค่อยมาเก็บ แต่ดูจากลักษณะน้ำนะครับเหมือนน้ำขึ้นอีกแล้วนะครับนี่ เพราะตรงช่วงที่ผมตั้งขวดไว้นะครับตอนที่ว่าผมมาดักไว้นะครับน้ำยัง ผมยังเหยียบตรงนั้นได้เลยนะครับอันนี้ดูผมน้ำโอ้โหขึ้นมาแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเอาอันนั้นออกก่อนนะฮะ นะครับอันนี้ขวดนี้นะครับเหมือน ได้มีอยู่ตัว น่าจะหนึ่งตัวนะครับประมาณหนึ่งตัวนะครับ ก็ตรงนี้ โอ้โหดูสิครับอันนี้หลายตัวเลยนะครับ ตัวค่อนข้างที่ว่ากำลังโอเคเลยนะครับเดี๋ยวผมก็ขอเอาออกก่อนนะครับ นี่เลยนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับ ที่ ผมได้เก็บขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ผมก็นำใส่กระป๋องนะครับ ใส่ปลาใส่กระป๋องแล้ว ส่วนตรงกับดักปลาเรานะครับ ผมก็ได้ ใส่อาหารไว้ใหม่หนึ่งไว้ใหม่แล้วนะครับ ก็เป็นอาหารอย่างเดิมนะครับ ที่ผมได้เอามานะครับ ผม ส่วนปลานะครับ ปลาก็พอได้ อยู่นิดหนึ่งนะครับนี่ได้เท่านี้นะครับ ประมาณ หกเจ็ดตัวประมาณนี้นะครับ เริ่มกระโดดอีกนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเอากลับแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการมาดักปลากับ กับดักจากขวดนะครับ ที่เราได้ทำเองนะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้โอเคเลยนะครับ ติดนะครับปลาได้นะครับ อาจจะเป็นบางอันปลาไม่เข้า หรือบางอันปลาเข้าก็ มันก็อยู่กับที่สถานที่ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการมา ดักปลานะครับ เป็นดักปลาปลาน้อยนะครับ ปลาตัวเล็กๆนะครับ เพื่อเอาไปไว้ทำกับข้าวทำอะไรกินนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จถือว่าโอเคเลยนะครับ กับกับดักจากขวดที่เราได้ ทำขึ้นมาเองนะครับ ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ